สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกว่า อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับรายการ Super Cash Gaming นะฮะวันนี้เราก็จะมา วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการ โหลด เกมจากโปรแกรม utorrent นะฮะวันนี้ก็ ไปชมกันเลยนะฮะขั้นแรกนะฮะโปรแกรมที่เราต้องมีฟักบุ๊กปิดไปก่อนนะครับ โปรแกรมที่เราต้องมีครับ1ครับ โปรแกรม utorrent นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้จาก description นะฮะเดี๋ยวผมส่ง link ให้นะฮะพิมพ์ไปเลยนะครับเอ้ยไม่ส่ง link ดีกว่าฮะหาเอานะครับเขียนไปครับ นี่นะครับดูดีๆครับ ตัว U ครับ U ตัว T O R R E N T พิมพ์ N กด enter ไปครับแล้ว เรื่องนี้ครับเว็บ www.utorrent.com นะฮะหรือเลือกอันแรกนั่นแหละนะฮะโอเค ก็เข้ามาในเว็บมันจะเป็น แบบนี้นะฮะกด get utorrent นะฮะตรงสีเขียวๆด้านขวาทางเนี้ย มันจะอยู่เดี๋ยวกลับไปก่อนเดี๋ยวกลัวไม่ทัน เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย get utorrent นะฮะดูวงกลมให้ดีครับโอเค เลื่อนลงมาครับ เรากดตรงเนี้ยฮะ free down เนาะ นี่นะฮะ free download นะฮะมันจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องไป buy นะฮะ buy มันจะเป็นการซื้อนะฮะแต่ว่ามันจะเร็วตัวนี้นะฮะกด free download ไป เวอร์ชั่นอะไรก็ได้ครับมันไม่เกี่ยวฮะนี่กดปุ๊บ มันโหลดใหม่เลยนี่ฮะโหลดปุ๊บผมใช้ IDM นะกด start download ฮะ โอเคพอโหลดเสร็จก็ ติดตั้งโปรแกรมไปนะฮะหวังว่าคงจะติดตั้งโปรแกรมเป็นนะฮะ โอเคครับ เว็บนะฮะอันอย่างที่สองเนี่ยเราก็ต้อง มีโหลดใช่ไหมล่ะโหลดสำหรับโปรแกรมเดี๋ยวติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วครับหน้าตามันจะเป็น U C O หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ฮะแบบเนี้ย นี่ผมไม่อัปเดตแล้วฮะนี่ครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าของผมคือโหลดแล้วเนี่ยพวกนี้มันคือไฟล์ที่ผมมีโหลดฮะ ก็วันนี้ เว็บนะฮะก็คือเว็บ THEPIRATESBAY นะฮะ The Pirate Bay นี่ฮะ กด search ไป กด search ไป เฮ้ยมึงทำไมไม่ search กด The Pirate Bay .sx นะฮะกดเป็น link แรกนะฮะ โอเคนะฮะในส่วนหน้าตาของตัวนี้นะฮะมันก็จะมีเราให้เป็น Pirate Search นะฮะเราจะ search สมมติว่าเอาเป็น เอาอะไรดีอะ เอาเป็น Iron Man เราสมมติอันทั้งหมดเนี่ยมันจะมีหนัง Iron Man Audio นี่ก็คือทุกอย่างฮะมีทั้งเกมอะไรแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเรื่องนะฮะ Audio ก็คือเพลงนะฮะไฟล์เพลงนะฮะ อันที่3ก็คือวิดีโอนะฮะวิดีโอก็วิดีโอรูปถ่ายนะฮะอันที่4ครับแอปพลิเคชันเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้ครับอันที่5ครับเกมเราต้องการโหลดเกม Iron Man เราก็กด พิมพ์ชื่อไปแล้วก็กด Pirate Search นะฮะ นี่นะฮะมันก็จะขึ้นเนี่ยเกม เราต้องหาคำว่ามี PC เนี่ยตรงเนี้ย Iron Man PC นะฮะ Iron Man PC เนี่ย โอ้ยไม่ชอบเท่าไหร่โอเคกดนะฮะ สมมติเราจะโหลดเกม Iron Man เกมตอนเนี้ยนี่นะครับเราสามารถมาดูไซส์ตรงนี้ได้ฮะไซส์นะฮะนี่ครับ209นะเนี่ยว่ามันจะมีพอทีนี้จะโหลดยังไงนะฮะ ก็มากดตรงนี้ฮะ get this torrent นะฮะไม่ต้องห้ามกดดาวน์โหลดเพจนะว่า now ตรงนี้ครับย้ำนะฮะตรงนี้ครับตรงนี้ครับกดครับ get this torrent กดเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนะฮะ นี่นะฮะสมมติตรงเนี้ยในส่วนของตรงนี้ มันก็มีบางคนจะงงนะฮะนี่นะฮะตรงนี้ก็คือเราต้องมาติ๊กตรงเลือกทั้งหมดตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเอาไปใส่โฟลเดอร์ไหนก็ได้ อย่างเช่นผมจะเอาไว้ไดดี เดี๋ยว new folder new นะ new folder IRM ฮะ Iron Man กด select folder กดตกลง นะฮะก็มันจะเป็นการโหลดนะฮะตรงเนี้ยอันนี้ สมมุติถ้า มันเราต้องเปิดโปรแกรมเล่นทุกวันนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ ถ้ามันโหลดเสร็จมันจะเขียนว่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด Notepad ให้ดูครับ มันโหลดเสร็จนะฮะสมมุติ ของผมเนี่ยก็จะเป็นIron Man นะฮะนี่ครับมันจะมีตรงเนี้ย1แล้วก็ IM IM อ่ะฮะ ก็มันก็ขนาดนะฮะ 209 MB แล้วก็ตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยมันจะเขียนว่ากำลังดาวน์โหลดนะฮะกำลังดาวน์โหลดปุ๊บ นะฮะมันถ้ามันโหลดเสร็จมันจะเขียนว่า กำลัง ซีด นะฮะกำลังซีดแล้วพอทีเนี้ยเรามากด เดี๋ยว เรามากดตรงเนี้ยกดหยุดตรงนี้ utorrent นะฮะย้ำนะฮะถ้าเป็นเวอร์ชัน3.3 นะอันนี้สอนเวอร์ชัน3.3 กดหยุดครับมันก็จะเขียนขึ้นเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นพูดให้ไอหาหอกเนี่ย นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดี ครับผม ทำแบบเข้าใจแล้ว